はい、1000円お預かり
ครับเรากำลังเจอขนมโอเลี้ยนนะ
นะฮะ
ใน Toy Story โอ้โหเขียว
เขียวๆใช่ Little Green อะไรสักอย่างนะครับผมก็จำไม่ชัวร์เหมือนกัน
Little Pony
เซตหนึ่งได้3ลูกนะครับลูกคุณดูดีๆนะมันเหมือนโบลิ่งไง
โบลิ่งเขียว
โบลิ่งเขียวเหมือนนะ
360
ตกตัวประมาณ120 เยนเลย
120 เยนตีเป็นเงินไทยประมาณ
30 36 บาท ประมาณนั้น
ありがとうございます。
เราโดนกันสอง
こんにちは。お二つありがとうございます。
สั่ง2ถ้วยเลยนะเราจะได้ทั้งหมด6
720円です。
เทคนิคการคุยภาษาญี่ปุ่นคือใช้ภาษามือ
ใช่ครับ
お待たせしました。280円
Thank you.
รับเงินทอนแล้ว
ไม่ใช่ละนะครับผมมาแล้วนะ
はい、お待たせしました。まずは一つです。はい、
Thank you.
ありがとうございます。
ความน่ารักนะฮะเห็นไหมครับว่ามันจะมีไอน้ำที่เกาะตรงขอบถ้วยนะครับเช็ดให้ด้วย
คือเขาแช่ตู้เย็นอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ไม่ใช่ตู้เย็น
ตู้ที่มีความเย็น
นะครับ
แล้วเราก็ได้มาแล้วครับ3ลูก
เนี่ยอย่างผมบอกว่าแม่งเหมือนโปลิงเขียวมาก
ลิงเขียวมี2ลูกตาพอ
ก็
แล้วเด็กผ่าน
เด็กผ่านฮัลโหลโอเคนะครับ
ข้างในเป็นขี้ไม่ใช่ช็อกโกแลตนะฮะ
คือง่ายๆครับมันคือครับนะครับ
โมจิไส้ช็อกโกแลต
ใช่แต่ว่ามันต้องเป็นความโมจิของญี่ปุ่นครับแป้งมันจะแบบเหนียว นุ่มมาก
แต่กูว่ากัดอย่างนี้แล้วมันทำร้ายเขามันต้องกินทีเดียวทั้งก้อนเดี๋ยว
มันจะมีแบบมันจะนุ่มมันจะเหนียว ของหวานญี่ปุ่นสุดยอดจริงๆคุณ
คือขึ้นเลย
อีกสักรอบไหม
เราอีกได้ไหมโอ้โห
ดูแถวดูแถว โดนไปอีกแล้ว
ต้องมาโดนนะใครมาต้องโดน